จากเวทีเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณแม่ครับของหนูเอง ของหนูจริง
สมบัติใครหลุดของหนูจริงๆแม่ค่ะแม่มอบค่าข้าวต้มมัดได้เลยนะคะตอนนี้นะคะ
หนูไม่มั่วนิ่มหรอกแม่ อะไรนะ มุสาไอ้มุสาของหนูหนูหยิบมา
ใครจะมอบนะคะแม่แจ้งหน้าไลฟ์ได้เลยนะคะถ้าโอนแล้วส่งสลิปให้หนูด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณครับน่ารักมาก
วันนี้ดูสองจอเลยนะจ๊ะ
ของแม่ แม่สั่งมาแล้วหนูก็จะให้โต จะมาอวดใช่ไหม
อ๋อเอามาอวดเอามาอวด
จะอวดใช่ไหมใช่น่ารักมากไหนดูสิดูสิ
ใครเขาก็มีนะ
สั่งมา3 อันเลย
<laughs> สั่งมา3 อันแจ
5,400
กข้างบ้านเนี่ย
อันเดียวก็พอแล้วเยอะสั่งเยอะแยะ สั่งมาแล้วโอเคโอเคได้ได้น่ารักมากครับนึกว่าจะให้บอกแม่มีอันนี้ด้วยอ๋อขอบคุณครับไม่ใช่แม่สั่งมา 1,800
เอามาอวดเอามาอวด แม่รัตดา
ไหน เราคุยกันว่าไงที่ดินน่ะ
เจอโจทย์เจอโจทย์เจอโจทย์
ฮะ
แม่รัตดา500 แม่ยาย่า 500ขอบคุณนะคะ
จะอยู่ทำสวนกับแม่เปล่า เดี๋ยวไปเอาที่มาให้ดูก่อน เปลี่ยนชื่อก่อนพี่อ่ะ ถ้าเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวไปทำสวนด้วย ขอบคุณครับ
จำได้เสมอ
มาตอนบ่ายโมงนะ บ่ายโมง รักไหมเนี่ยรักไหม
รักสิ
รัก
ไม่รักไม่มาหรอก
คิดถึงคิดถึง ทำไมไม่มาทุกครั้งไม่เอาที่มาให้มั่งอ่ะ เอามาให้ดูสิโฉนด
แม่ยังไม่ได้เขียนแน่เลย <laughs> ใจเย็นๆนะลูก
นะ หลังเอาที่มาสิ ได้ไหมที่อ่ะ มีไหม เดี๋ยวมาให้สัญญานะโอเคสัญญาสัญญา
ยังไม่ให้ยังไม่ให้
ฉันจำได้นะ
ฉันจำได้นะ
ฉันจำแม่น จำได้จำได้
แม่ก็จำได้อะ
เรื่องเงินเรื่องทองฉันจำแม่นนะ
<laughs> ฉันจำแม่นเลย
ไปทำสวนได้ได้เดี๋ยวไปทำสวน ที่ไหนอ่ะ จันทบุรี โอ้โหมาไกลนะมาไกลอาจารย์ถ่ายรูปถ่ายรูป
ป้า เขามาด้วยกันป่ะ
แล้วก็มีที่อะไรแม่ สนามหลวง ของเขาไม่ใช่ของเราขอบคุณครับแม่ขอบคุณนะครับแม่น่ารัก
ใต้ต้นมะขามนะที่หนามหลวงอะ
มาปิดก่อนปิดก่อน เคยคุยกันไงเรื่องที่จะให้ที่ โอเคโอเคไม่พูดไม่พูด
ไม่พูดเดี๋ยวลูกรู้
อะไรนะ
<laughs> มันเป็นความลับได้ไหมลูก
ไปปลูกต้นมะขาม
<laughs>
ที่สนามหลวง ของพอเหรอครับโอ้ เดี๋ยวพอต้องคุยเรื่องที่ด้วย นะ
โดนแล้ว
มาได้ข่าวมานี่ ล้มใช่ไหม
แม่อ้อยแม่อ้อยเนี่ยอ่ะ
ทำไมเป็นล้มอ่ะ
แม่อ้อยไปล้มมาอ่ะ
ใครสั่งให้ล้ม
ใครสั่งให้ล้ม
นั่งสั่งให้ล้มไม่ใช่อันนี้บาปอันนี้บาป เอาถ่ายรูป โอเค
เป็นล้มข้างหน้างานเนี่ย
หายไปนะแม่นะ
หัวฟาดลงมา
เข่าแตกเลยนะ
เข่าแตกด้วย
เข่าแตกแล้วหัวโนได้ข่าวมาหัวโนนี่เข่าแตกเพิ่มเนี่ย ล้มไปเลยนะ เดี๋ยวสิ รีบขอเพลงให้ร้องถึงไหนเลย ฟังแต่ร้องมาเถอะ ขอบคุณครับ ลืมแน่ๆแหละ ถ่ายรูปนี้ มาเลยจ้ะพี่เปิดเพลงเลย
ขอถ่ายรูปเฉยๆค่ะ
โอเค คุยเหนื่อยกว่าร้องเพลงอีก เหนื่อยแล้วเหรอ อ้าวโหนี่ยกขึ้นด้วย
ยูแดนเซอร์แดนเซอร์ก็ลุกเต้นเด้อ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรัก
ปะกุ้ง 500 ค่ะ ขอบคุณนะคะ
จะทำยังไงดีนะ
ปะกุ้ง 500
จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ
มาอีกแล้วขนม
จะทำยังไงดีนะ
ขนมมาอีกแล้ว
จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆเพียงคำทำยังไงดีนะ
เมี่ยงคำ
จ้องตาแล้วตาไว้ จะทำยังไงยังไง ให้เธอเข้าใจฉันเลย ถ้าจ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยถ้าหน้าตาก็เฮ
ไม่ได้ถ่าย
และหุ่นทรงก็เฮ
ถ่ายไม่ได้
ไม่เห็น
หากล้องไม่เจอ
แต่
พี่เล่นก็พูด
เธอ ที่ถูกเธอ
รูปยังไม่มีเลย
น่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา เอาตอบเลยยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้เธอได้ ตะโกนฟ้องร้องว่าฉันลั่นมาอยากแต่งงานกับเธอ ขอบคุณครับ เอาเพิ่มเป็นสี่แล้วสี่แล้ว
ไอพีทปะ
จ้องตา และยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีแววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่
แม่รัตนา200ค่ะขอบคุณนะคะ
เอาปีเธอถึงเมื่อยังเคย โอ้ย ทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา ทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมมายอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องด่าสนั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ ขอบคุณครับ
ไปแล้วไปแล้ว